Bonjour เจน่า เจน่า Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สกายพาร์คนอร์มอนดีนะคะ โอ้เดี๋ยวมื้อนี้ มาลุ้นกันว่าแม่อ้อมสิหาญกระโดดบ่นะคะ มาไปชมกันเลยค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ คนเยอะมาก เป็นวันอาทิตย์วันหยุดด้วยเนาะ อากาศดีด้วยนะคะ คนเยอะๆนะคะ น่ามาเที่ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้อง อาเทน่าตื่นเต้น อาเทน่าดีใจมาก รอซื้อบัตรก่อนนะคะ
Ah, d'accord. Ah oui, d'accord. Je comprends. Oui, je comprends. Donc deux comme ça et deux comme ça.
Ouais, deux tours chacun.
ซื้อตั๋วนะคะ ได้ ticket ได้ตัวนี้มาแทน มีให้เล่นเครื่องเล่นแบบมากมายหลายอย่างนะคะ ทั้ง มีรถเนาะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แม่อ้อมลองเล่นแล้วค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ โอ้ยกรีดบ้าน สถานที่แตกเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนั้นค่ะ จะเป็นอหย่างคือดิ่งลงมาจากข้างบนนะคะ โอ้อันนี้คุณแม่ก็คือสิบ่หาเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวรอชมให้พ่อบ้านไปเล่นแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้อาเทนาก็เล่นอยู่ข้างบนนี้นะคะ สามรอบรอบที่สามแล้วนั่งมักคักหลายนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ โอ้โห ฉันไม่กล้ากระโดดนะคะแบบนี้ โอ้ลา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  ฉันก็ไม่กล้ากระโดดนะคะ นี่ฉันกับบ่กล้ากระโดดนะจ๊ะ กองเชียร์เต็มเลย เอาเร็ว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  เลย โอ้น่ารักมากนะคะ กำลังใจ ผ่านทดสอบ โอเค เร็วมาก เร็วมาก
Ah, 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 c'est rigolo, c'est dis donc. Ouh, c'est rigolo, on va très vite. Oui, c'est rigolo, on va très vite.
Doucement, doucement. ตอนนี้ก็หมดแรงกันแล้วค่ะ กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ มาตั้งแต่บ่ายโมงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้ว มาอยู่3 ชั่วโมง เมื่อยแล้วจ้ะ กำลังกลับบ้านนะคะ มักง่ายอีกแล้ว เดินทางมาทางปุ่นเขานะคะ ลัดจ้ะ ลัด